จุดเริ่มต้นนะครับมาจาก มาจากหนังของผมนะครับที่เป็น thesis ตอนอยู่มหาลัยครับ แล้วก็ ที่มาทำเรื่องนี้เพราะว่าชอบการทำหนังตั้งแต่เด็กแล้วก็พอเรียนจบมาก็ได้มีโอกาสมานำเสนอให้ทาง จี เอ็ม เอ็ม แล้วทาง จี เอ็ม เอ็ม ก็ สนใจครับก็เลยมีโอกาสได้ร่วมงานกันก็ขอบคุณทาง จี เอ็ม เอ็ม นะครับที่มอบโอกาสนี้ให้
โอเคเริ่มเลยครับ
ครับเรื่องนี้นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการฆาตกรรมในโรงเรียนซึ่งตัวหลักอ่ะเป็นพระเอกได้ตายไป แต่ละ อี พี ก็เราก็จะมาสืบกันว่าใครจะเป็นคนฆ่าตัวหลัก เนื้อเรื่องก็จะมีความซับซ้อนขึ้นไปอีกมี มี เอ่อ
มีอะไร ไม่เป็นไร
มีอะไรนะ
มีปม
มีปมใช่มีปม
ให้ช่วยกันแก้ไขว่า
มีปมมาช่วยกันแก้ไขว่าใครจะเป็นคนฆ่า
ไม่งั้นแต่ละคนรับบทเป็นอะไรบ้างครับผมอ่านเริ่มจากน้อง
เริ่มจากฝั่งนี้นะพูดดังๆ
ขยับมาตรงกลางก็ได้ลูก
ขยับมาตรงกลางก็ได้
แนะนำชื่ออะไรแล้วก็รับบทเป็นอะไร character เป็นยังไงตรงกลางลูก
เดินเดินเข้ามาเลยลูก
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อเดียนะคะ รับบทเป็นจีด้าค่ะ ตัวจีด้านี่ก็จะ มีความ ห้าวๆหน่อยเป็นคนสู้คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีเพื่อนสนิทชื่อเบล ก็จะแบบว่าเป็นคนปกป้องเพื่อนอะไรประมาณนี้
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปอนะคะ รับบทเป็นเบลค่ะ เบลก็จะเป็นคนที่เงียบๆ ไม่ค่อยมีใครสนใจเท่าไหร่ในชมรมค่ะ ก็จะสนิทกับจีด้าที่สุดในเรื่องค่ะ
อย่างเราก็คือทั้งกำกับแล้วก็
ใช่ครับ
รับบทเป็นอะไรในเรื่อง
รับบทเป็นนุกูลครับนุกูลจะเป็นคนที่โดนพ่อกดดันตั้งแต่เด็กว่าต้องทำให้ได้ต้องทำให้ดี ก็จะเป็นคนเงียบๆครับในเรื่องแล้วก็โดนดูถูกสารพัดจากตัวหลัก
ค่ะ
สวัสดีครับชื่อกานต์ครับรับบทเป็นกานต์ครับในเรื่องแล้วก็ กานต์เนี่ยจะเป็นนักสืบที่ช่วยนางเอกทั้งเรื่องเลยอ่าแล้วก็หลงรักนางเอกคอยช่วยเหลือนางเอกเสมอครับ
ก็สวัสดีค่ะ ชื่อเพิร์ลนะคะ รับบทเป็นเฟิร์นค่ะ เฟิร์นก็เป็นคนที่มีความทะเยอทะยานแล้วก็จะมีเป้าหมายค่ะ ก็จะสนิทกับมาร์คตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
อ่าไม่ต้องเข้าเลยโอเค ก็สวัสดีพี่ๆทุกคนครับชื่ออ่าอากันนะครับผมรับบทในเรื่องเป็นมาร์คครับก็คือค่อนข้างเป็นตัวของตัวเองเลย <laughs> เพราะว่ามาร์คจะเป็นคนค่อนข้าง หัวร้อนแล้วก็ค่อนข้าง เจ้าอารมณ์นิดนึงแต่ว่าก็มีมีความขี้เล่นกวนๆด้วยครับก็จะมีความ ในเรื่องเนี่ยก็จะถูกถูกจับจ้องนะครับว่าเป็น มีส่วนร่วมหรือว่ามีเป็นสาเหตุของการตายของ ตัวฟอร์ดนะครับก็เดี๋ยวฝากติดตามทุกตัวละครนะครับเชื่อว่าเนื้อเรื่องสนุกมากครับ
เห็นบอกว่า cast นักแสดงหมดใหม่หมดเลย ยังไงบ้างเดินหน้า
แคน
ขยับเข้ามาค่ะ
เดินหน้านิดนึงเอามองตรงกลางเลยค่ะ เห็นว่า cast นักแสดงใหม่หมดเลย
ใช่ครับ cast ใหม่หมดเลยครับด้วยความที่ ผมเป็นผู้กำกับหน้าใหม่
ค่ะ
แล้วก็ อยากทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สดใหม่ที่สุดก็เลย ทำการ cast เองหมดเลย เลือกนักแสดงที่มี character ที่ตรงตามที่ผมต้องการจาก thesis แล้วก็มาขยายสู่ซีรีส์ครับ
อืมอยากจะพูดถึงความน่าสนใจของพล็อตเราถ้าทำมาเสิร์ฟเราอยากให้คนติดตามยังไงบ้างความน่าสนใจ
แล้วก็
คอรัสการสืบสวนการตามหาผู้ร้ายครับ ผมเชื่อว่าเรื่องนี้ ครบจบ ทุกรสแน่นอนครับ
อืมด้วยความที่เราเป็นผู้กำกับหน้าใหม่คิดว่าอะไรที่มันท้าทายที่สุดในการกำกับเรื่องนี้ที่จะต้อง on ทีวี
ผมคิดว่ามัน ท้าทายตัวเองอะครับ ด้วยความที่ผมเป็นผู้กำกับหน้าใหม่เพิ่งเรียนจบมาผมยังมีประสบการณ์ไม่มากพอ ตอนแรกผมก็กลัวนะครับว่ามันจะออกมาดีไหมคนจะชอบไหมหรือคนจะด่าเยอะไหมแต่ว่า ผมมาคิดแล้วว่าถ้าว่าถ้าผมไม่ทำอ่ะมันก็จะ ไม่มีวันขยับเข้าไปข้างหน้าได้ ผมเลยตัดสินใจว่าผมไม่สนใจอะไรทั้งนั้นผมจะทำเพราะว่าผมชอบการทำหนังครับ แล้วก็อนาคต
เปิดกล้องแล้วใช่ไหมคะเริ่มถ่ายทำแล้ว
ผม เปิดกล้องแล้วครับเปิดกล้องแล้วครับ
เป็นไงบ้างถ่ายทำไปเป็นมีอุปสรรคอะไรไหมหรือว่ามีอะไรที่น่าตื่นเต้นไหม ทุกวันหรือว่า <laughs> ทุกวันที่ออกกองอ่านักแสดงขำแล้ว <laughs> ยิ้มแล้วยังไงบ้างเอาที่เล่าได้
อุปสรรคเหรอครับ ผมเชื่อว่ามันก็มีอยู่แล้วทุกๆกองมันก็มีอุปสรรคแต่ว่า ถ้าหนักสุดก็ต้องเป็นเรื่องสุขภาพต่างๆเลยเนี่ยครับที่มันแบบเป็นสิ่งที่มันควบคุมไม่ได้จริงๆก็ได้ได้แต่ ต้องเลื่อนคิวนู่นนี่นั่นทำให้ถ่ายจบล่าช้าอะไรเงี้ยครับ
อย่างด้วยความที่เรื่องมันเป็นเหมือนแนวฆาตกรรมใช่ไหมแบบว่า
ใช่ ใช่ครับ
มันยากไหมกับบทตรงนี้หมายถึงว่า acting หรือว่าการทำเอฟเฟกต์ในตรงเนี้ย
อืม ด้วยความที่ เอฟเฟกต์อาจจะไม่ได้มีเยอะมากจะเป็นการฆ่าที่แบบไม่ได้โชว์เนื้อเนื้อหาที่มันรุนแรงจนมากเกินไปทำให้แบบเด็กทุกคนทุกวัยสามารถดูได้ด้วยครับ
อืม อ่ะอันนี้ใครใครเป็นพระเอกนะครับ
พระเอกครับ
อ่ะขยับมาในการนางเอกคนไหน
วันนี้นางเอกไม่ได้
ที่เรา
ให้
มา
อ๋อไม่ได้มา
ไม่ได้มา
ใช่
อยู่กับอ่ะอ่ะเป็นยังไงบ้างเริ่มถ่ายทำไปแล้วเป็นไง
ก็อ่าสำหรับผมนะฮะก็ท้าทายมากครับกับเรื่องนี้ก็คือเหมือนได้ย้อนวัยไปเป็นเด็ก อ่ามัธยมใช่ครับผมก็คือค่อนข้างที่จะท้าทายแล้วก็ อ่าในเรื่องเนี่ยตัวการเนี่ยพระเอกเนี่ยจะเป็นนักสืบ คือเราก็จะต้องมีความรอบรู้มีความรู้ต่างๆแล้วก็ไขปมแต่ละอย่างของเรื่องให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็มีความท้าทายดีครับ
ด้วยความที่เราเป็นนักแสดงหน้าใหม่ด้วยแล้วก็เป็นผู้กำกับ
ใช่ครับ
เรื่องแรกมันต้อง
หน้าใหม่ด้วย
ใช่ครับ
คุยกันยังไงหรือว่าต้อง
<laughs>
เอ้ยสู้
ก็เหมือนแบบสู้ไปด้วยกันตลอดใช่ครับให้กำลังใจตลอด
ให้กำลังใจให้กำลังใจกันครับ แนะนำกันด้วย
ใช่
บางทีผมก็ขอคำแนะนำจากคนอื่นว่าอันเนี้ยทำแบบเนี้ยมันดีไหมพี่พี่เล่นแบบเนี้ยพี่ชอบไหมพี่ทำได้ไหมก็มีการแลกเปลี่ยนกันตลอดครับใช่
อย่างวันนี้ก็มาบวงสรวงที่นี่ด้วยเป็นวันวันดีด้วยเป็นยังไงบ้างกับพิธีบวงสรวง
ตื่นเต้นครับ ในส่วนที่ตื่นเต้นที่สุดก็คือตอนนี้ครับ กล้องเยอะไปหมดเลยครับ เก่งมากเลยครับ
เออ อ่ะฝากเลยนะอยากให้ฝาก ซีรีส์เรื่องนี้หน่อยละกันค่ะแล้วก็จะได้ชมเมื่อไหร่อะไรยังไง
ก็ฝากติดตามซีรีส์เรื่อง The Chorus Club เสียงบาดตายด้วยนะครับ on air วันแรกวันที่ หก พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ครับ ก็ ทุกวันพุธเวลา ห้าทุ่มครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ทางไหนครับ
ช่องทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยว <laughs>
อ่ะ